ตรงนี้ฮะคนไทยฟังกันหลายคนนะ ก็น่าจะชื่นใจขึ้นมาบ้างนะครับ ว่านี่คือมาตรการในเชิงรุกครับทุกๆอย่าง ที่แม่ทัพภาคที่สองครับตอนนี้ก็ไม่สนฮะหน้าอินหน้าพรหมแล้วก็เดินเปิดฉากเล่นกันอย่างเต็มที่ แล้วก็รู้สึกว่าฝั่งโน้นนะครับ ก็เริ่มที่จะมีปฏิกิริยานะครับออกมาบ้างแล้ว โดยเฉพาะ นายกรัฐมนตรีครับฮุนมาเน็ต ออกมาตอบโต้ด้วยความก้าวร้าวว่าพวกเขาก็พร้อมเหมือนกันฮะ เพราะว่าฝ่ายไทยเนี่ยกำลังดำเนินการที่อ้างสิทธิ์แต่เพียงฝ่ายเดียว ซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ยอมฮะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เรียกว่าคนละฝั่งแล้ว ต่างคนต่างก็ตึงแล้ว ก็ดูซิว่าใครฮะมันจะเปิดก่อนกัน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็ค SNIPER ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณชายแดนไทยและกัมพูชานำมาพูดคุยกันต่อฮะ ประเด็นในวันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะร้อนแรงนะครับ ก็เป็นการแสดงท่าทีที่มาจากแม่ทัพภาคที่สอง พลโทบุญสินพาดกลางฮะ ได้มีการออกมาพูดถึงฮะความร้อนแรงที่มันเกิดขึ้นตรงบริเวณชายแดน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ชายแดนช่องบก หรือแม้แต่พื้นที่ปราสาทตาเหมือนทมนะครับ ก็ได้มีการพูดโดยองค์รวมว่า ถ้าหากว่าสถานการณ์เนี่ยฮะมันบานปลายขึ้นมาเนี่ยนะครับ อาจจะมีการทั้งปิด ทั้งกั้นรั้ว หรือแม้แต่ใช้พวกยุทโธปกรณ์นะครับเข้าไปลุยในพื้นที่ พลโทบุญสินพาดกลางได้มีการออกมากล่าวนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา เกี่ยวข้องกับกรณีการสร้างรั้วชายแดนในบางจุด หากว่ามันมีความจำเป็น จะต้องสร้าง เราก็ต้องสร้าง แล้วก็ในพื้นที่ของปราสาทตาเหมือนธมก็เช่นเดียวกันครับ ถึงแม้ว่าฝ่ายกัมพูชานั้นยังไม่ได้มีการยอมรับว่าเป็นของไทย แต่ว่าตอนนี้ฮะทั้งสองประเทศเนี่ยต่างก็คุยกันคนละเรื่องคนละมุมนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการสร้างรั้วเนี่ยก็ต้องซัดกันแน่ครับ คือต่างฝ่ายเนี่ยต่างก็ต้องยึดพื้นที่กันให้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วครับ มันก็จะเกิดแรงเสียดทานที่มาจากทั้งสองฝ่าย คือในฝ่ายเราเนี่ยนะฮะก็มีมวลชน ของเราเหมือนกัน ในแง่ที่บ่งบอกว่าอย่าใช้กองทัพครับ ต้องใช้กำลังทหาร ในขณะที่ฝ่ายกัมพูชาเขาก็เหมือนกัน ประชาชนฝั่งโน้นก็มีการเข้ามาสนับสนุนกองทัพบอกว่าต้องซัดกับฝ่ายไทย แม้ว่าฝ่ายไทยนะก็ยืนยันมาโดยตลอดว่า พื้นที่ปราสาทตาเหมือนธมนั้นเป็นของไทย แต่ว่าฝ่ายกัมพูชาก็ไม่ยอมรับครับ ตรงนี้แหละแม่ทัพภาคที่สองก็บอกว่ามันคือปัญหา ที่กำลังเผชิญหน้ากันอยู่ในปัจจุบันนี้ แล้วณขณะนี้ก็มีการจัดระเบียบการท่องเที่ยว แม่ทัพภาคที่สองก็กล่าวว่าการท่องเที่ยวเนี่ยนะจริงๆเนี่ยมันเที่ยวได้ทุกชาติครับ กัมพูชา สปป.ลาว เวียดนาม หรือแม้แต่ชาติตะวันตกก็สามารถเดินทางมาท่องเที่ยวได้ แต่ ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบในฝั่งไทย ทีนี้หากว่ามันมีการก่อกวนขึ้นมา เช่น การเข้ามาวิวาทะกันชกต่อยกัน จะมีการสั่งปิดปราสาททันทีฮะหนึ่งสัปดาห์เพื่อที่จะทำการจัดระเบียบใหม่ และณขณะนี้ครับก็จะมีตำรวจภูธรภาคที่สามมาช่วยสนับสนุนนะก็จะเป็นกองร้อยควบคุมฝูงชน และก็มีเจ้าที่ฐานพรานเข้ามาช่วยในพื้นที่ ต้องการจะไปคัดกรองอาวุธต่างๆก่อนจะเดินทางเข้าไปยังตัวปราสาท พร้อมยืนยันว่าณขณะนี้ครับฝ่ายไทยนั้นมีแผนรองรับแล้วก็แผนเผชิญเหตุอยู่แล้ว แต่ว่าปัจจุบันนี้ครับแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยก็ยังมองในแง่ดีว่า ไม่น่าจะเกิดเหตุแบบนั้นขึ้นมา ทีนี้ในฝ่ายของกัมพูชาเขาก็มีการเข้ามาร้องขออ้อนวอนฮะไม่อยากให้เรานั้นมีการปิดปราสาท ซึ่งแม่ทัพภาคที่สองก็ได้มีการยื่นคำขาด แล้วก็มีการพูดคุยกับทางด้านพลตรีเนียวงครับผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ สี่สิบสอง ในฝ่ายของกัมพูชา ก็มีการเน้นย้ำอย่างชัดเจนว่า ต้องมีการควบคุมนะคนของคุณเองให้ได้ ทีนี้หากว่าคุณไม่สามารถควบคุม พลเมืองของตนเองได้เราจะปิดปราสาท หรือว่าพลเมืองของคุณเองมีการเดินทางเข้ามาป่วน ทำอะไรที่มันน่ารังเกียจ แสดงในเชิงสัญลักษณ์ ถือว่าคุณ ไม่สามารถควบคุม เราก็จะปิด เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าวมันคลี่คลาย แล้วก็มีการย้ำไปว่า ให้กัมพูชานั้นมีการคัดกรองฮะนักท่องเที่ยวก่อน จากกรณีตัวอย่างฮะก็จะเกิดเรื่องของคุณป้ามหาภัย กลุ่มฮาร์ดคอร์ ก็มาอยากให้ขึ้นมา โดยต้องมีการจำกัดนักท่องเที่ยวฮะไม่เกินเลยฮะวันละหนึ่งร้อยคน ทีนี้ฝ่ายกองทัพเนี่ยก็ยังยืนยันว่าไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะ แต่ว่าฝ่ายการเมืองก็ว่ากันไป แต่ว่าฝ่ายกองทัพก็ดูเรื่องความมั่นคง กรณีที่มีทหารฮะไปเหยียบเรื่องของทุ่นเนี่ยนะฮะก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะที่แยกออกจากพื้นที่ปราสาทตาเมืองธมก็คงต้องมีการเข้าไปแก้ไขปัญหา แม้ว่าทางการกัมพูชานั้นได้มีการออกมายืนยันว่ามันไม่ได้เป็น ทุ่นของเขาแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนวาง แต่เราก็รู้ดีว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรานั้นเป็นอย่างไร เขาก็ต้องพยายามทุกอย่างฮะดิ้นให้หลุด เพราะว่าหากกระทรวงการต่างประเทศของไทยนั้นเดินหน้าเรื่องนี้อย่างเต็มที่ฮะแน่นอนและก็จะสร้างความเสียหายให้แก่ศักดิ์ศรีของประเทศกัมพูชาเช่นกัน จึงเป็นหน้าที่สำหรับกระทรวงการต่างประเทศครับที่ต้องดำเนินการ แต่ว่าในส่วนของทหารเนี่ยก็จะดำเนินการประท้วงไปแล้ว แต่ว่าหลังจากนี้ไปครับจะไม่ใช้การเดินลาดตระเวนแบบเก่าแล้ว ก็คือจะไม่มีการเอาลูกน้องเนี่ยนะครับไปเสี่ยง แต่จะมีการใช้เรื่องรถไถนะครับเดินหน้าเลย หากว่ามีการเข้าไปเหยียบไอ้พวกทุ่นเหล่านี้ มันจะตูมตามขึ้นมา ก็ปล่อยให้มันตูมตามไป แล้วก็จะมีการดำเนินการนะตรวจสอบพื้นที่อื่นๆด้วย ว่ามีอีกหรือไม่ นอกเหนือจากนี้นะก็จะมีเรื่องของมาตรการที่ต้องดำเนินการต่อไป เช่นการยื่นคำร้องไปยังประชาคมโลกได้มีการตำหนิวิจารณ์กับประเทศที่กระทำขัดต่ออนุสัญญาออตตาวาแล้วก็มีการตบัดสัตย์กับข้อตกลงที่เคยทำร่วมกันฮะตรงนี้ก็น่าจะหมายถึง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นอกเหนือจากนี้นะฮะแม่ทัพภาคที่สองนั้นก็ยังมีการออกมาระบุด้วยว่าในห้วงเวลานี้ครับก็ได้มีการขอความร่วมมือฮะประเทศข้างเคียง อย่างสปป.ลาวครับก็ขอให้สปป.ลาวช่วยกันครับ กดดันกัมพูชา ในเรื่องของการตัดท่อน้ำเลี้ยงเช่นน้ำมันยุทธภัณฑ์ที่มีความจำเป็นด้านการทหาร ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลฮะ แล้วก็ได้มีการแจ้งไปยังหน่วยเหนือฮะให้ร่วมกัน ดูปริมาณที่เคยนำเข้า ถ้ามันมีมากกว่าเดิมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติ ทีนี้สำหรับมาตรการในการรักษาความปลอดภัยให้แก่ทหารช่างนะครับที่มีการเข้าไปก่อสร้างถนนนั้น แม่ทัพภาคที่สองก็บอกว่ามันมีชุดรักษาความปลอดภัย ก็ไปอยู่ร่วมกับทหารช่างอยู่แล้วสำหรับแนวทางการสร้างถนน แต่เราก็ไม่ทราบว่าไอ้เจ้าทุ่นเนี่ยฮะมันอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ก็จะทำไปฮะตามเส้นแนวเขตแดนเป็นการส่งกำลังบำรุงแล้วก็นำกำลังเข้าไปลาดตระเวนซึ่งเป็นแนวทางในการสร้างความมั่นคงตลอดพื้นที่ชายแดนอย่างดีที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดฮะแม่ทัพภาคที่สองนั้นก็ยังกล่าวถึงบุคคลฮะที่จะมีการเข้ามารับช่วงต่อในภาคที่สองก็ยังคงยืนยันว่าต้องมีบุคลิกเป็นผู้นำทำหน้าที่ให้ดียิ่งแล้วก็เป็นหลักให้แก่ประเทศชาติประชาชนลูกน้อง แล้วก็ตนเชื่อมั่นได้ว่าผู้บัญชาการทหารบกครับน่าจะเลือกคนที่ดี ทำประโยชน์ให้แก่ประเทศ และณขณะนี้ครับตนเนี่ยก็จะอยู่เบื้องหลังคอยช่วยเหลือในฐานะพลเมืองที่ดีแล้วก็ จะมั่นใจได้ว่าจะไม่มีปัญหาในช่วงรอยต่อท่านผู้ชมครับตรงนี้ฮะคนไทยฟังกันหลายคนนะ ก็น่าจะชื่นใจขึ้นมาบ้างแล้วครับว่านี่คือมาตรการในเชิงรุกครับทุกๆอย่างที่แม่ทัพภาคที่สองครับตอนนี้ก็ไม่สนฮะหน้าอินหน้าพรมแล้วก็เดินเปิดฉากเล่นกันอย่างเต็มที่ แล้วก็รู้สึกว่าฝั่งโน้นนะครับก็เริ่มที่จะมีปฏิกิริยานะครับออกมาบ้างแล้ว โดยเฉพาะ นายกรัฐมนตรีครับฮุนมาเน็ต ออกมาตอบโต้ด้วยความก้าวร้าวว่าพวกเขาก็พร้อมเหมือนกันฮะ เพราะว่าฝ่ายไทยเนี่ยกำลังดำเนินการที่อ้างสิทธิ์แต่เพียงฝ่ายเดียวซึ่งเขาก็บอกว่าไม่ยอมฮะท่านผู้ชมตอนนี้ก็เรียกว่าคนละฝั่งแล้วต่างคนต่างก็ตึงแล้วก็ดูซิว่าใครฮะมันจะเปิดก่อนกันแต่ผมเชื่อว่าฝ่ายไทยครับคงไม่มีทางไปเปิดก่อนแต่ว่าในขณะที่เรากำลังเปิดเกมรุกฮะในเรื่องของพื้นที่แหละต้องมาดูกันต่อไปท่านผู้ชม เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องยาวครับสวัสดีครับ